โอเคนะ โอเคนะครับ ต่อมาตัว O แล้วต่อไปเป็นตัว P เลยนะครับ โอเคนะ ตัว P โอเค นะ จะไปเรื่อยๆนะ ตัว P นะครับ participate in แปลว่าอะไรครับ มีส่วนร่วมในอะไรนะ participate in something มีส่วนร่วมนะครับในอะไร ว่ากันไป โอเคนะ pay for something แปลว่าจ่ายนะครับ pay price นะฮะ จ่ายเป็นราคา เช่น pay for something นะ แปลว่าจ่าย จ่ายให้ให้กับอะไร pay for something จ่ายให้กับอะไร เช่น pay for pay for a bag ใช่ไหม I pay for a bag นะ พี่เป็นคนชอบมากเลย พี่เป็นคนชอบซื้อกระเป๋า เนาะ แล้วก็เป็นคนชอบซื้อน้ำหอม นี่ไง pay for a fragrance ใช่ไหมอ่า frag fragrance นี่ไงแปลแปลว่าอะไร fragrance แปลว่าอะไร น้ำหอม น้ำหอม เนาะ แปลเท่ากับอะไร perfume ก็ได้ perfume ได้หมดนะครับ fragrance กับ perfume แปลเหมือนกันเนอะน้ำหอมเครื่องหอมนั่นเองนะครับ พี่ชอบน้ำหอมมากเลย พี่เป็นคนชอบฉีดน้ำหอมนะ พี่ก็จะชอบซื้อน้ำหอมเนี่ย pay for fragrance นะครับเอ่อ pray for นะ ควบกล้ำด้วยนะ pray for someone เช่น I pray for you ฉันสวดภาวนาให้กับคุณนะ สวดภาวนานะครับ ฝรั่งก็ชอบเนอะ I pray for you เนาะฉันจะสวดภาวนา I will pray for you เนี่ย ฉันจะสวดภาวนาให้กับคุณนะ ให้พระเจ้าคุ้มครองคุณนะ I will pray for เอ่อเอ่อ Thailand เห็นไหมได้ไหมเนี่ย ฉันจะสวดภาวนาให้กับประเทศไทยของฉัน ให้มันสงบสุขร่มเย็นสักที ไม่มีความขัดแย้งทางการเมือง ไม่ต้องมาเผาบ้านเผาเมืองกัน เนาะนักการเมืองที่ไม่ดีขอให้มันมีอันเป็นไป อุ้ย <laughs> เนาะพูดกลางๆนะ ฉันบอกก่อนฉันไม่ได้สีอะไรทั้งสิ้น แต่ทำไมพี่พูดความจริงใช่ไหมครับ เนาะพูดว่าทำไมคนดีเราก็สนับสนุนใช่ไหมฮะ พี่ก็ไม่บอกหรอกใครเป็นคนดี คนดีของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเดี๋ยวว่ากันไป แต่ทำไมคนดีก็ขอให้คุ้มบ้านคุ้มเมืองตลอดไป ใช่ไหมครับ คนที่ไม่ดีทำไมที่มันคิดร้าย มันก็ต้องรู้กันใจนะพี่ก็ขอ pray pray for Thailand นะสวดภาวนาให้กับเมืองไทย ให้พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระสยามเทวาธิราช คุ้มครองคนดีแล้วก็กำจัดคนชั่วน่าเห็นไหมไม่ใช่สีใดสีหนึ่ง ทุกสีนะพี่หลักสีว่ากันไป prefer something to something else แปลว่าชอบมากกว่าเนาะแปลว่าชอบอะไรมากกว่าอะไร โอเคไหมเช่น I prefer จริงๆ someone ก็ได้เนาะจริงๆ someone ก็ได้ไม่ใช่ something อย่างเดียวนะ prefer someone to someone ครับ เช่น I prefer you to him นี่อะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีฝรั่งเออไม่ใช่ ถ้ามีผู้หญิงมาพูดกับเราว่าอะไร I prefer you to him แปลว่าอะไร ฉันชอบคุณมากกว่าเขาอีกเนาะเป็นไง โอเคไหม เออ แปลว่าเรามีดี เรามีดี เขาชอบเรามากกว่า นะ prefer someone to someone ก็ได้ แปลว่าเขาชอบเรามากกว่า หรือ prefer something to something เช่น I prefer this เอ่อสมมุตินะแบบพูดเป็นยี่ห้อก็ได้นะ I prefer Calvin Klein to เอ่อเอ่อเอ่อ Prada อะไรเงี้ย สมมติเป็นเลือกนะเฮ้ยชอบระหว่าง Prada กับ Calvin ชอบอะไร หรือ I prefer Gucci to Prada ฉันชอบ Gucci มากกว่า Prada ว่ะ อะไรอย่างงี้ว่ากันไปนะได้ทั้งนั้น prevent someone from doing something นะครับ แปลว่าป้องกันไม่ให้ใครทำอะไรนะคำว่า prevent เนี่ยเราเคยท่องไหมแปลว่าป้องกัน ใช่ไหมครับอ่ะเห็นไหมแปลว่าป้องกันนะฮะป้องกันในที่นี้คือป้องกันไม่ให้เขาทำนะฮะไม่ใช่ป้องกันไม่ให้เขาโดนทำป้องกันไม่ให้เขาโดนทำเราใช้คำว่า protect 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 เคยได้ไหมมันชื่อสบู่นะ protect prevent คือไม่ให้เขาทำเช่น I prevent you from killing a cat แปลว่าฉันป้องกันไม่ให้คุณฆ่าแมว จริง ๆ คือป้องกันอะไร คือป้องกันแมว โอเคป่ะ คือมันแปลว่าป้องกัน แต่คือในที่นี้คือทำไม ป้องกันไม่ให้คุณทำป้องกันไม่ให้คุณทำนะ ป้องกันไม่ให้คุณทำจะต่างกับคำนี้ เห็นไหมคำนี้ อันนี้ก็แปลว่าป้องกันเหมือนกัน protect ที่เป็นชื่อสบู่ แต่อันนี้เป็นทำไม สังเกตไหมจะคล้ายๆกันนะ protect someone from something เช่น I protect you from him หรือ I protect you from harm harm แปลว่าความอ่าแปลว่าอันตรายนะ อันนี้คือการป้องกันไม่ให้คุณโดนทำ อันนี้ป้องกันไม่ให้คุณทำนะ คนละเรื่องกันนะ ส่วน prohibit ตรงกลางนี้ แปลว่าห้ามครับ แปลว่าห้าม แปลว่าห้าม ก็จะความหมายคล้ายๆกับ prevent เนาะเนาะแล้วก็ใช้เหมือนกันด้วยเป็น prohibit someone from doing something นะ I prohibit you from killing my cat นะ ฉันห้ามคุณไม่ให้ฆ่าแมวฉัน โอเคนะตัว P จะเยอะหน่อยนะ ตัว P จะเยอะหน่อย provide someone with something แปลว่าจัดให้เนาะ เช่น I provide you with great meal ได้ไหมนะ I provide you สมมุติเนี่ยเขามาเที่ยวบ้านเราเนาะเราก็เป็นเจ้าบ้านที่ดี เราก็ทำมา I provide you with great meal เราก็จัดทำไมเราก็จัดมื้ออาหารให้อย่างดีเลย เลิศหรูอลังการไปเลย ดีไหมโอเคปะนะ provide someone with something โอเคนะ ตัว P ก็จะหมดเท่าเท่านี้นะครับ ถัดจากตัว P ก็จะเป็นตัวตัว R โอเคนะนะ recover แปลว่าอะไรครับ recover recover from something แปลว่าฟื้นฟูเนาะเช่น I หรือจะเป็นจอห์นอะไรก็ได้ว่ากันไปประธานเนาะ recover from illness Illness แปลว่าอะไร หรือ sickness ก็ได้คล้ายกัน ไม่ใช่คล้ายกันเหมือนกันเลย แปลว่าอะไรความเจ็บป่วย ความป่วยไข้เนาะก็ฉันฟื้นฟูมาจากอาการความป่วยไข้ อย่างนี้เป็นต้นได้ไหมโอเคนะ recover from sickness นะครับ rely rely up นะ เหมือนกับคำว่าอะไรเมื่อกี้ ที่เราเจอไปแล้ว หน้าตะกี้คำว่าอะไร insist up ใช่ไหมเออ rely ก็ใช้ rely up ก็ได้ หรือจะเป็น rely on ธรรมดาก็ได้นะ ถ้าใช้ rely up on ก็คืออ่านรวมกันเป็น rely upon นะครับคำว่า rely ก็แปลว่าพึ่งพาเหมือนกันนะครับ เหมือนคำว่าอะไร count on นะ เช่น I rely on you โอ้ยซึ้งเลยเนาะ I will rely on you for the rest of my life นี่ประโยคเหมือนกันคล้ายๆกัน ฉันจะขอพึ่งพาคุณไปตลอดสุดชั่วชีวิตของฉันนะครับ remind ฮะ remind แปลว่าเตือน เตือนนะ remind someone of something ครับ ฉันเตือนคุณเรื่องอะไร I remind you of going to school. I remind you of him. ฉันเตือนคุณให้นึกถึงเขา นี่ ได้ไหมเออ ได้หมด เตือนเตือนนะครับ อีกสองคำ rescue rescue นะ เคยเจอมาก่อนป่ะ rescue แปลว่าอะไร ช่วยชีวิต ช่วยชีวิต เนาะไม่เหมือน help เนาะจำได้ไหมที่พี่เคยบอก help แปลว่าช่วยเฉยๆ ช่วยถักดอกไม้ ช่วยหลอยดอกไม้ ช่วยหยิบของให้หน่อย ช่วยปิดประตูให้หน่อย ช่วยล้างจานให้หน่อย แต่ถ้า rescue แปลว่าอะไร ช่วยให้เราพ้นจากวิกฤต ให้พ้นจากภัยพิบัติ พ้นจากสิ่งอันตรายทั้งปวงนะครับ ก็คือช่วยชีวิตว่ากันไปนะ สุดท้ายนะ respond to นะครับ แปลว่าตอบสนองนะเอององูนะ เห็นไหมงองูแปลว่าตอบสนอง ตอบสนองกับอะไร ตอบสนอง to someone. I respond to you นะ You call me and I respond to you. You call me แปลอะไรคุณเรียกฉัน You call me and I respond to you เนาะแล้วฉันก็ตอบสนองคุณไป อะไรก็ว่ากันไป เนาะ respond to someone หรือ respond to something โอเคนะ นะ โอเคนะ ตัว R ก็จบลงแต่เพียงแต่เท่านี้นะครับ ถัดมาเป็นตัว S ตัว S นะ โอเคปะเห็นนะ เหนื่อยกด pause แล้วพักได้นะครับ นะ แนะนำให้พักระหว่างที่พี่เปลี่ยนหน้าเนี่ย เปลี่ยนหน้ากระดาษนะ พี่จะไม่หยุดไฟล์ไฟล์นี้ไว้ จะอัดไปเลยทีเดียวเนาะ พูดไปเลยทีเดียว แต่น้องมีมีสิทธิ์ที่จะหยุดเพราะอะไรน่าเบื่อ พี่ก็รู้ เนอะมันคือจดอย่างเดียวเลยไม่มีอะไรเลย แต่ก็ถ้าสมมุติว่ามีปัญญาเขาเรียกว่าอะไร มีความอดทนพอ <laughs> หยาบคายเนอะมีปัญญาพอ <laughs> มีความอดทนพอเนอะมีสติพอแล้วก็อยากทำทีเดียวให้จบก็ทำไปเลยนะครับนะพี่จะนี่คือนี่คือพี่ไปเร็วนะเออ <laughs> เร็วที่สุดได้แค่นี้แหละ <laughs> นะครับ ก็อยากให้น้องเข้าใจเนอะก็เลยค่อยๆไปทีเดียวนะเอ่อ save someone from something อะไรครับเนาะก็แปลว่าช่วยชีวิตเนาะเหมือน rescue เลย ช่วยชีวิตนะครับ นะ search for เห็นไหม search ตอนเด็กๆ เนาะเรา Google เวลา Google เคยไป Google ไหม Google คือเราไป search ใช่ไหม search ต้อง search for หาก็ต้องหาอะไรต้องบอกด้วยนะแปลว่าหานะฮะแปลว่าค้นหา โอเคไหม separate something from something else เนาะอันนี้แปลว่าแยก เนาะเช่นอะไรเออเฮ้ยอีพวกนี้ใช่ไหมมันชอบอยู่ด้วยกันอ่าอีคู่นี้เลยนะ ผู้ชายกับผู้หญิงมันชอบอยู่ด้วยกันที่อิจฉามันไม่ชอบทำไมไป separate มันไปแยกมันเลย I separate คือ separate someone ก็ได้นะเออไปแยกมันแยกให้ออกจากกัน หรือของชิ้นนี้อยู่ด้วยกัน ก็ไปแยกไปดึงอย่างปาท่องโก๋กินปาท่องโก๋มา separate ปาท่องโก๋ได้มาได้แยกออกจากกันนะครับ smile at นะ smile แปลว่ายิ้มให้นี่ไม่มีอะไรนะครับ ยิ้มให้ smile at นะฮะ speak เนาะ speak นี่ต้อง speak to หรือ speak with หนูจำเลยนะ speak ไม่ใช่เฉยๆ ไม่ใช่เฉยๆ speak ต้องใช้ speak to หรือ speak with เหมือนคำว่า talk ก็ต้อง talk to หรือ talk with โอเคไหมนะ แต่ถ้าคำว่า say ไม่ต้อง เคยเจอเซตนี้ไหม speak นี่แปลว่าพูด ถูกไหมคำว่าพูดมันเป็นสกรรมกริยาต้องใส่ด้วยต้องใส่กรรม ก็ต้อง speak to หรือต้อง speak with talk ก็เช่นกัน talk แปลว่าคุย เห็นไหมพูดกับคุย พูดกับใครคุยกับใครก็ต้องบอกก็ต้อง speak to speak with แล้วค่อยบวก someone โอเคไหมโอเคไหมต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะมันเป็นอะไร มันเป็นสกรรมกริยา แต่ถ้าทำไม say ไม่ต้องบวกไปเลย เนาะไม่ต้องมีอะไรทั้งสิ้น นะ โอเคนะครับนะหรือจะเป็น about ก็ได้นะ ได้สองอย่างเป็น about นะ talk ก็เป็น talk about ได้ไหม talk ก็ talk about ได้นะครับ talk ก็ talk about ได้ โอเค นะ แปลว่าอะไร พูดเนาะ แปลว่าพูดนะครับ speak อ่ะ ถัดมา stare at stare at แปลว่าอะไร จ้อง จ้องอะไร จ้องใครหรือจ้องอะไรก็ได้ stare at something หรือ stare at someone จ้อง stop นะฮะ แปลว่าหยุดใครจากการทำอะไร หยุดใครจากการทำอะไร นะครับ subscribe to นะครับ แปลว่าสมัครนะครับ แปลว่าสมัครเนาะสมัครรายเดือนน่ะเขาใช้คำว่า subscribe นะครับ subscribe นะ สมัครเฉยๆใช้คำว่า register นะ register เอ่อ register เคยได้ยินไหมเคยได้ยินเด้ใช่ไหมเวลาสมัคร เอ่อเขาเรียกว่าอะไร Hotmail High Five Facebook อะไรเงี้ยเนาะเราก็ต้อง register เข้าไปก็คือสมัครเข้าไปก่อนนะครับ แต่ถ้า subscribe เนี่ยใช้กับการสมัครนิตยสารอย่างเงี้ยเนาะเป็นการสมัครรายเดือนใช้ใช้คำนี้ดีกว่านะใช้ว่าสมัครรายเดือนนะฮะรายเดือนเขาใช้คำว่า subscribe อันนี้จริงๆนะฮะ เนาะ subscribe เช่นสมัคร a day ให้ a day เนี่ยจ่ายเงินทีเดียว หนึ่ง ปีให้เขาส่งมาทุกเดือนนะเนี่ยเขาเรียกว่าสมัครรายเดือน หรือสมัครให้ส่งหนังสือพิมพ์ทุกเดือนหนังสือพิมพ์ก็ส่งมาทุกวันเอ้ยทุกทุกวันหนังสือพิมพ์ส่งทุกวันใช่ไหมก็ subscribe นะฮะเขาเรียกว่าสมัครรายเดือน สมัครรายวันก็แล้วเออคือสมัครให้มีการส่งอย่างต่อเนื่องรายเดือนรายวันก็ช่างหรือเขาเรียก subscribe นะฮะ succeed in doing something แปลว่าทำอะไรสำเร็จ ทำทำจุดจุดจุดสำเร็จนะฮะ เช่น succeed in in อ๋ออะไรดี in เอ่อ succeed in doing mathematics อย่างนี้ก็ได้อ่ะ ทำทำคณิตศาสตร์สำเร็จเอ่อ succeed in doing homework ก็ได้ครับ ทำการบ้านสำเร็จเนอะหรือ succeed in being prime minister ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ กระดาษลบไปหมด โอเค นี่ไง เอ่อเอ่อเดี๋ยวนะเขียนผิด succeed in being พี เอ็ม พี เอ็ม ย่อมาจากคำว่า prime minister แปลว่าท่านนายกรัฐมนตรี succeed in being prime minister แปลอะไร เนาะประสบความสำเร็จในการได้เป็นนายกรัฐมนตรี อย่างนี้เป็นต้นนะครับคำว่า succeed in นะทำสำเร็จ suffer from something นะครับ suffer แปลว่าทนทุกข์ทรมานจากอะไร ทุกข์ทรมาน จากเห็นไหมมีคำว่า from แปลว่าจากจากอะไร เช่น ทุกข์ทรมานจาก illness ทุกข์ทรมานจากเอ่อ lone loneliness เห็นนะ loneliness เห็นอย่างนี้แปลว่าอะไร เห็นไหมบางคนเขาทุกข์ทุกข์ทรมานจากโรคโรคภัยไข้เจ็บ illness บางคนทุกข์ทรมานจากความเหงาเนาะ loneliness เห็นไหมทุกข์ทรมาน suffer นะฮะ suffer from อะไร ทุกข์ทรมานจากอะไร โอเคไหม loneliness เนาะพี่เนี่ยทกทนทุกข์ทรมานจากความเหงาเนาะ ไม่มีแฟนนะมีแฟนก็แฟนไม่รักนะฮะก็เลยทำไม suffer from loneliness ทนทุกข์ทรมานความเหงาเนาะอยู่คนเดียว โอเคไหม ตัว S ก็จบลงด้วยประกาศนีโอเคไหมครับ ต่อมาหน้าสุดท้ายแล้วครับ เป็นตัว T ตัว V แล้วก็ตัว W นะ สุดท้ายละกั้นใจอีกนิดเดียว โอเคนะครับ มาเลย นะหน้าสุดท้ายละ โอเคนะ ตัว T นะครับ อันแรก take advantage of นะ แปลว่าเอ่อเอาเปรียบนะฮะ เอาเปรียบ เอาเปรียบ เอาเปรียบอะไรนะครับ เอาเปรียบใครก็ได้ เอาเปรียบอะไรก็ได้ หรือเอาเปรียบจากสถานการณ์อะไรก็ได้ เอาเปรียบนะ take care of แปลว่าอะไร ดูแล เนอะแปลว่าดูแล นะต่างกับคำว่าใส่ใจนะ ใส่ใจก็คือใส่ใจ ดูแลนี่คือต้องลงมือทำด้วย เช่นอาบน้ำเช็ดตัวให้เขาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เนอะจะดูแล ดูแลบางอย่าง ดูแล something เช่น ดูแลบริษัทได้ไหม ดูแลออฟฟิศได้ไหมได้เยอะแยะไปหมด หรือจะเป็นดูแลใคร เนาะดูแล my boyfriend ได้ไหมดูแล เนาะได้ทั้งนั้นเลยนะครับ แฟนของฉันนะครับ ส่วนนี้เมื่อกี้พูดไปแล้ว talk to เนาะเหมือน speak นะครับ แปลว่าอะไร คุย นะครับนะ thank someone for เอ่อ thank someone for doing something นะครับก็คือขอบพระคุณนะครับขอบคุณนะ travel to travel ต้อง to ด้วยเนาะไปเที่ยวต้องไปเที่ยวที่ไหนต้องบอกด้วย somewhere คือเที่ยวนะแปลว่าท่องเที่ยวนะครับแปลว่าท่องเที่ยวเห็นนะตัว W เอ่อตัว V นะฮะ vote for นี่ลงคูหากาเบอร์เดียวเท่านั้น vote for แปลว่าอะไรฮะเลือกตั้ง vote ต้อง vote for โหวตให้ใครนะบอกด้วยโหวตให้ใครเลือกตั้งให้ใครบอกด้วยนะครับนะเอ่อ vote for นี้ไม่มีนะฮะตัดไปเลยนะฮะพิมพ์ผิดนะฮะเอ่อ wait for นะครับ wait for แปลว่ารอนี่สุดท้ายแล้วนะกั้นใจมาจนถึงสุดท้ายนะพี่ก็กั้นใจเหมือนกันนะ <laughs> โอ้จะโอ้จะเหนื่อยไส้จะขาดนะฮะโอเค wait for แปลว่าอะไรเนาะ wait ก็ต้อง wait for จะรอใครหรือรออะไรเนาะอย่างคำว่า wait นี่นะชอบ wait เฉยๆอย่างคนไทยนี่เวลาเรารอเราก็ไม่เห็นว่าบอกรอใครเราก็รอใครเช่นเธอรอใครฉันรอแม่เออก็รอแม่เฉยๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะเขาเรียกว่าอะไรคนไทยเนี่ยชอบติดติดนิสัยภาษาไทยไปใช้กับภาษาอังกฤษงงไหมพอภาษาไทยเนี่ยเราบอกรอใครรอแม่พอเวลาเราเขียนภาษาอังกฤษนะ wait กูก็ wait เลย <laughs> เนาะโทษทีนะใช้คำไม่พอเนาะพอพอ wait เออ wait ก็ wait ไม่ wait for เพราะเวลาเราเราแต่งประโยคภาษาอังกฤษเราก็จะกลายเป็น I wait him ฉันรอเขาฉันรอเขาหรือ I wait you ฉันรอเธอเออได้ปะไม่ได้นะฮะต้องอะไร wait ก็ต้อง wait for I wait for him I wait for you อย่าติดภาษาอย่าติดนิสัยเอออย่าติดนิสัยภาษาไทยนะครับนิสัยภาษาไทยคือเราไม่มีคำว่าฉันฉันรอเพื่อคุณฉันรออะไรเงี้ยก็ฉันรอคุณเลยนะฮะแต่ภาษาอังกฤษทำไมภาษาอังกฤษมี collocation ด้วย collocation ก็คือทำไมต้องปรากฏร่วม wait ต้อง wait for รอนะครับนะ wish wish for อธิษฐานนะอธิษฐานอธิษฐานถึงอะไรอธิษฐานเรื่องอะไร for something นะครับสุดท้าย work for แปลว่าทำงานเนาะทำงานต้องบอกด้วยนะฮะเวลา work ทำไม work for company คือบริษัทหรือ work for something เนาะคือ work for something คือทำงานให้กับอะไรหรือ work for someone ก็ได้ทำงานให้กับใครเช่น I work for you I work for the prime minister ฉัน work for เออคือฉันทำงานให้กับท่านนายกรัฐมนตรี I work for the prime minister I work for เอ่อเอ่อ the president ทำงานให้ท่านประธานาธิบดี I work for the king ผมทำงานรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท work for the king ได้ทั้งนั้นเลยเห็นไหมครับเนาะบอกด้วยทำงานให้ใครเห็นไหมทั้งหมดเราทำความรู้จักไปประมาณกี่คำเนี่ย ไหนลองสรุปซิใช้เวลาทำความรู้จักไปทั้งหมด ประมาณ เจ็ดสิบ กว่านาทีเนาะ เจ็ดสิบ กว่านาทีชั่วโมงกว่านะได้ไปกี่คำ ดูเร็ว เดี๋ยวพี่ พี่ลองนับคร่าวๆก่อน อ่ะโห เยอะเหมือนกันเนี่ย เยอะไหมเนี่ย โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย นะ ประมาณร้อยกว่าคำนะ พี่เดาประมาณร้อยกว่าคำนะ ประเมินด้วยสายตานะขี้เกียจนับนะ เชื่อไหมว่าใน เจ็ดสิบ นาทีนี้นะครับ ที่เรามาทำความรู้จักกันแต่ละคำเนี่ยร้อยกว่าคำสมมุตินะนะพี่ประมาณว่าร้อยกว่าคำถ้าน้องจำได้หมดนะจำทั้งวิธีการใช้นะจำทั้งคำศัพท์ว่าไอ้ตัวนี้บวกกับ preposition ตัวนี้ accuse someone of doing something thank someone of doing something wait for approve of หรืออะไรอย่างเงี้ยน้องจำได้หมดว่าอะไรเนี่ยแปลว่าอะไร อะไรปรากฏร่วมกับอะไร ตัวนี้บวกกับตัวนี้แปลว่าอย่างนี้ บวกกับอย่างนี้ แปลว่าอย่างนี้ ถ้าน้องจำได้ทุกตัวที่เมื่อกี้พูดมา ข้อสอบมันจะหนีไปไหนน้อง เข้าใจปะเพราะพี่บอกเลยนะ พวกนี้เจอในข้อสอบบ่อยมาก ถ้าไม่เจอใน cloze test ก็เจอใน error ไม่เจอใน error ก็เจอในบทความที่น้องจะต้องอ่านหรือจะต้องแปล แล้วน้องก็ต้องต้องแปลให้ออก บางทีเราก็งงนะ เฮ้ย dream of กับ dream about แอะแอะแอะจำได้ไหม dream of dream about แปลว่าอะไร dream of ฝันกลางวัน dream about ฝันกลางคืนเนาะ dream of อะฝันเป็นอะไรตอนโตขึ้น dream about ฝันอะไรตอนกลางคืนนะ ตอนหลับไปแล้ว อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับ เนาะหรืออย่างอะไร prevent prevent someone from doing something แปลว่าอะไร ป้องกันไม่ให้เขาทำ แต่ถ้าเป็น protect someone from something ทำไม ป้องกันไม่ให้เขาถูกทำเห็นไหมความหมายมันใกล้เคียงกันมาก ๆ เลยอะเราจะงงไหมเวลาเราเจอในข้อสอบ อย่างงเด็ดขาด อย่างงเด็ดขาด ที่จะต้องทำคือมีสติเนาะเจ็ดสิบนาทีที่ผ่านมากับอีกร้อยกว่าคำเนาะถึงร้อยคำไม่รู้ ถึงร้อยปะอาจจะถึงเนาะหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบขึ้นเราไม่รู้อะถ้าน้องจำได้หมด แนะนำให้จำให้หมด ถ้าจำได้หมด และรู้วิธีการใช้ทั้งหมดเนาะไม่หนีไปไหนนะครับข้อสอบ เพราะว่ามันก็เป็นคำที่เราเจอในชีวิตประจำวันทั้งนั้นเลย บางคำเจอตั้งแต่เด็กๆ แต่เรายังไม่รู้วิธีการใช้เลยนะครับ บางวันเอ่อบางคำรู้รู้คำแปล แต่ไม่รู้วิธีใช้ บางคำรู้วิธีใช้ ไม่รู้คำแปล บางคำไม่รู้อะไรเลย บางคำไม่เคยเจอเลยในชีวิตก็มี ถ้ารู้ทั้งหมดเจ๋งเลยนะครับ แต่จะเจ๋งกว่านี้ถ้าทำไม ถ้าน้องปิดไฟล์นี้ เสร็จจากบทเรียนในวันนี้แล้วทำไมครับ ไปเปิด Google แล้ว search คำว่า verb บวก collocation หรือ verb with preposition ตรงนี้ แล้วทำไมไปดูเพิ่มเติมนะฮะ เชื่อเลยนะ มันจะเด้งขึ้นมาเป็นร้อยๆเว็บเลยครับเนาะใน Google พี่ลอง search แล้วฮะ มันจะเต็มไปหมดเลยนะ เป็น verb with preposition น้องก็จะได้ดูว่า โอ้โห นี่พี่ยกตัวอย่างมาแค่ร้อยหนึ่งมีอีกเป็นร้อยๆเลยฮะ แล้วมีความหมายเต็มไปหมดแต่ละอันจะมีวิธีการใช้มีความหมายแล้วก็มีโอ้โหเยอะแยะ เนาะอันนี้แค่เบื้องต้นนะพี่ชิมลางแล้วเอาที่ควรจะรู้จักมาให้ดู แต่ถ้าน้องอยากได้ความรู้เพิ่มเติมไป search เพิ่มเติมดูนะครับ อันนี้เหมือนเหมือนเหมือนเรื่องกริยาสามช่อง นะ มันมีมากจนพี่ก็ไม่รู้จะช่วยน้องยังไง ช่วยได้มากที่สุดก็คือทำไมเอาอันที่น่าสนใจมาให้ดู นะครับ ที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งใช่ไหมบอกแล้วภาษาอังกฤษพี่ช่วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใครช่วย น้องต้องช่วยเหลือตัวเอง ใช่ไหมครับแล้วอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็อยากให้น้องลองช่วยเหลือตัวเองด้วยกันลองลองค้นหาสืบค้นเพิ่มเติม เรื่องพวกนี้ใครทำใครได้ครับ ตัวเราเองได้ เนาะใครทำใครได้ก็คือ ตัวหนูทำหนูก็ได้ เนาะก็อยากให้ฝากไว้นะ เรื่อง collocation ก็เป็นอะไรที่สำคัญอย่างที่บอกเนาะอยากจะเก่งภาษาอังกฤษให้มัน perfect ไปเลยหนึ่ง vocab คำศัพท์รู้เยอะๆท่องเยอะๆท่องบ่อยๆ ให้มันเต็มสมองไปเลยสอง grammar เนาะตั้งใจเรียน grammar เนาะแล้วน้องเรียนมาจนถึงบทนี้เนาะบทที่สิบกว่าแล้วนะบทที่สิบสามแล้ว ก็แปลว่า grammar ก็ปึกแล้วนะที่ต้องรู้เพิ่มเติมก็คือ collocation เจ๋งเลยเจ๋งเลยนะถ้ามีสามอย่างครบเลยทำข้อสอบไม่กลัวใครอ่านทุกอย่างแปลได้แปลได้อ่านทุกอย่างแปลได้แปลได้ เจ๋งปะ เจ๋งเลยแปลได้ทุกอย่าง ใช่ไหมครับแล้วเวลาเขียน essay เขียนได้เขียนได้ แต่งประโยคแต่งได้แต่งเก่งแต่งสวยฝรั่งอ่านแล้วนึกว่า ฝรั่งเขียนเองนะครับดูมีการศึกษามากๆเลยนะอันนี้พี่ก็ฝากไว้นะครับเป็นอะไรที่เออ ดีจริงๆนะ บท preposition บทนี้เป็นบทเดียวนะครับที่ไม่มีแบบฝึกหัดนะครับทำไมไม่มีแบบฝึกหัดเพราะว่าแบบฝึกหัดมันจะครอบจักรวาลมากนะฮะถ้าถ้าพี่เอาแบบฝึกหัดมาให้น้องทำมันจะมันจะครอบจักรวาลมากๆเพราะว่าอะไรมันคือแบบฝึกหัดคำศัพท์นั่นเองใช่ไหมเออแล้วมันก็จะเฉลยลำบากนะครับก็แนะนำอย่างนี้นะฮะแนะนำว่าให้ไป search นะฮะ search คำว่า verb with preposition นะฮะอย่า search คำว่า collocation นะฮะถ้า search คำว่า collocation อย่างเดียวนะครับน้องจะได้ collocation ประเภทที่เป็นคำนามมาด้วยซึ่งซึ่งพี่ไม่แนะนำให้อ่านนะครับในขณะนี้เพราะว่ามันจะเยอะเกินไปนะ preposition เออ collocation ที่เป็นคำนามนี่มันจะวุ่นวายเนอะอย่างอย่างที่พี่ยกตัวอย่างตอนแรกเนี่ย black or white หรืออะไรเงี้ยมันจะเยอะมากนะแนะนำว่าให้ทำความรู้จักกับ verb with preposition ก่อนซึ่งอันนี้คือสิ่งที่เราจะเจอในข้อสอบมากกว่า นะครับนะทำความรู้จักกับตัวนี้ search ดูนะมันจะมีเป็นร้อยร้อยหน้าเลยนะฮะแล้วก็แต่ละหน้าเนี่ยก็จะมีเป็นร้อยร้อยคำนะให้เราศึกษาว่าแต่ละคำมีความหมายอะไรยังไงแล้วส่วนใหญ่นะในเว็บในเว็บไซต์ส่วนใหญ่ที่มีใน Google นี่เขาก็จะมีแบบฝึกหัดให้เราทดลองทำด้วยว่าเออไอคำคำนี้แปลว่ายังไงใช้ยังไงในประโยคใช้ยังไงในประโยคนะครับเอ่อบทนี้ไม่มีแบบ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 ฝึกหัดนะฮะเพราะว่ามีมันจะเฉลยไม่ไหวเพราะว่าคำศัพท์มันครอบจักรวาลมีเป็นร้อยๆคำเนาะเอามาออกน้องก็ไม่รู้จะตอบอะไรถูกเนาะเอาเป็นว่าพี่ก็อยากฝากเป็นการบ้านแล้วกันถือว่าจบบทเป็นการบ้านบทนี้มีการบ้านไม่มีแบบฝึกหัดการบ้านคือทำไม ให้น้องนะฮะ กลับไป ฟังคำแปลทุกคำเมื่อกี้อีกรอบหนึ่ง พี่เชื่อว่าเมื่อกี้ฟังรอบเดียวจำไม่ได้หรอกจริงปะ เนาะยกเว้นว่าถ้าน้องฟังแล้วน้องจำได้นั่นน้องเป็นอัจฉริยะนะน้องอย่าเรียน <laughs> แกแกเป็นอัจฉริยะเนาะเป็นแบบว่าไอน์สไตน์กลับชาติมาเกิดเนาะท่านแกจำได้รอบเดียวนะเออแนะนำนะฮะเป็นคำสั่งเป็นการบ้านนะว่าเดี๋ยวให้ pause หลังจากจบตรงนี้ให้หยุดนะแล้วกลับไปฟังไอ้เจ็ดสิบนาทีที่พูดตั้งแต่อักษรตัว A จนถึงอักษรตัว W เมื่อกี้อีกรอบหนึ่งไอ้ร้อยคำเมื่อกี้ เนาะนี่คือการบ้านไม่แบบฝึกหัด ฟังอีกรอบหนึ่งจะได้จำได้จริงๆอะไรที่จำได้อยู่แล้วก็ฟังผ่านหูเนาะโอเคป่ะฟังไปด้วยเล่น Facebook ไปด้วยก็ยังดีเออ โอเคป่ะ เนาะถือว่าทำไมให้ให้คำให้คำพูดพี่มันลอยเข้าหูอีกสักรอบหนึ่งนะครับถือว่าเป็นการบ้านนะแล้วก็ การบ้านอีกอย่างหนึ่งก็คือฝากแล้วกันไปดูใน Google นะใน Google จะมีแบบฝึกหัดพอสมควรนะครับบทนี้ไม่มีอะไรส่วนใหญ่เป็นบทเอ่อพี่พี่พี่เรียกบทนี้ว่าเป็นบทเอ่อ vocabulary part นะครับก็คือเป็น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 ส่วนของคำศัพท์ไม่ต้องเข้าใจอะไรทั้งสิ้นน้องไม่ต้องเข้าใจน้องมีหน้าที่ทำไมครับฟังและจำฟังและจำพี่เลยบอกให้น้องไปฟังอีกรอบฟังอีกรอบซะนะกรอกใส่หูแล้วเล่น Facebook ไปโอเค เนาะแล้วก็ไปลองหาคำศัพท์เพิ่มเติมใน Google ดูช่วยตัวเองนะครับเรื่องนี้เราต้องดูแลตัวเองอยากเก่งต้องขยันเนาะคนขยันดีกว่าคนฉลาดที่พี่เคยเอ่อที่พี่เคยพูดเคยสอนไปใช่ไหมเราต้องขยันนะครับแล้วเราจะประสบความสำเร็จนะบทนี้ก็อาจจะจำเยอะหน่อยอาจจะน่าเบื่อหน่อยแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าจะเป็นบทที่ใกล้จบแล้วเนาะเป็นบทที่สามจากบทที่สิบห้านะครับถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ก็ฉลุยฉุยแฉกเนาะก็ถือว่าน้องมีความอดทนมากพอสมควรนะบทนี้ ก็ขอโทษทีที่ให้จำเยอะเกินไปนะครับถ้ายังไงบทนี้ไม่อยากฝึกหัดก็ถือว่าจบบทแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากการบ้านแล้วก็หวังว่าน้องจะไปทำการบ้านอย่างที่พี่แนะนำไปแล้วเมื่อกี้นะพยายามขยันหน่อยนะครับสวัสดีครับ